สบายดีพี่น้อง
และตราบใดฟ้ายังแจ้ง
สบายดีตอนค่ำๆ
สว่างดอกสดใส
ได้ยินเสียง
ขอแรงเชียร์แรงใจ
เสียงอีหยังบ่คะ
อย่าสุนี
หมายความว่าใด เฮือนเจ้าของบ่มี
เลยเด้อ
บ่มีซ้อมบ่คะ
จ้า สาวบ้านนาชื่อเจี๊ยบที่คนรู้จัก ร้องรำด้วยใจรัก ฝากแฟนนั้นจงเมตตา อยู่บ้านนอกอยู่กับ
โอ๊ย
ปาก
อยู่เฮือนน่ะคือบ่ซ้อม อยู่เฮือนน่ะคือบ่ซ้อม
เขาถ่ายอยู่บ่
ถ่ายวิดีโอ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แหกปาก ฉันสิเฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ด
อ้าว ก็ฉันชอบเพลงฉันอยู่
อันซ้อมนะ 8 ปีแล้วยังบ่ได้อยู่ ซ้ำอำมาลาอีกเลยแหละ
มันลืมมันหม่องโตมันนั่นเธอ
หม่องใดหม่องต่อ
มันนั่นวักต่อวักต่อวักต่อวักนี่มันจะจำบ่อยากได้
เมมเต็มซ้ำโทรศัพท์อีกแล้วแหละ ความจำเต็มอีกแล้วค่ะ ล้างแน่เครื่องนะ
โอ้ย ยังแต่จะเอาจุ่มลงนะ
สมองเธอนั่น <laughs> ล้างแน่สมอง
สมองสิ
มีอยู่ มันบ่เหลืออะไรติ
มันยังอยู่
โอ้ย ออกมานอกพี่นะ เปลืองแอร์ฉันเด้
ค่ะ
เปลืองไฟ
ฉันฮ้อน ฉันบอก
ออกไปนั่งอยู่นอกพุ้นนะ กับบรรยากาศเร็วๆ มา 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 อีลอยมา มาล่ะ มาเร็วๆ เร็วๆ มันคอยเสียงดี ฮ้องอยู่ในในเนี่ย เสียงมันก้อง มันบ่ม่วน
ประตูมันบ่อยากให้ออก มันเปิดบ่ได้
ออกมาเถอะ ออกมาเร็วๆ เร็วๆ เร็ว
อีหยังบ่ โอ้ย
มันเปลืองแอร์ ออกมานอกพี่เร็วๆ ก็เข้ากับธรรมชาตินี่มันนี่ คนกายทางไปกายทางมาก็ โอ้ย ผู้ใดเขาสิมาเสียงม่วนแท้ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ย้องว่า หญิงเจี๊ยบฮ้องเพลงม่วน
เขาหลอกฉันให้
เอาปิดนะแม่ประตูนะเท้า เออ อย่างโง่หลาย
นั่นเด้ เจ้าก็โง่ ครบคำก็โง่
บ่ เธอบ่ได้โง่ดอก เธอบ่ฮู้
แค่กูฉลาดหน่อยซื่อๆ ก็เว้าให้กูนั่น
บ่แม่นว่าฉลาดน้อย บ่ได้มีเลยความฉลาด เอานาง ฮ้องม่วน
ๆ ฮ้องอยู่ไหนก็บ่ให้ฮ้อง ให้ออกมาฮ้องอยู่ข้างนอก
บ่ คนกายทางไปกายทางมาก็ โอ้ย ยังจะมาร้องเพลงม่วนแท้ เพิ่นก็ย้องว่า
เขาสิบ่แกล้งค้อนใช่บ่
ห่วย แกล้งเข้ามาติ
เขาฮุกขี้ตมแท้น่ะ ฟาดมาใส่
แกล้งเข้ามาติ เธอก็สวบกลับโลดแหละ
งัวสิบ่แตกตื่นบ่ งัวให้ก็หลายอยู่
แต่ก็ย่าและฉันขังไว้อยู่ในคอกล่ะ เอาลองนะแม่
สาวบ้านเนาะ โอ้ย เห็นบ่
<laughs> อ้า ก็ลืมโลด อุกอ่างน้ำนางเด้อ
สาวบ้านนาชื่อเจี๊ยบที่คนรู้จัก ร้องรำด้วยใจให้รัก ฝากแฟนนั้นจงเมตตา อยู่บ้านนอก อยู่กับท้องไร่ท้องนา ขอแฟนนั้นจงเมตตา ช่วยเชียร์ให้เจี๊ยบโด่งดัง ถ้าเจี๊ยบดังได้จะไม่ลืมแฟนๆ ทุกท่าน ที่ช่วยกันดัน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรทุกคน ให้แรงเชียร์แรงใจเมื่อยามท้องฟ้ามืดมน เจ๊เจี๊ยบขอบคุณทุกคนที่ยังรัก ที่ยังเชียร์เจี๊ยบเสมอ
อันนี้อุตส่าห์บ่สอแล้วก็ยังลง
ยังจำได้สนะ ขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่าน บ่แม่นลงลิ้นมัน
บ่ มันบ่ไป คันเธอก็ต้องย่างไป สมมุตินี่ย่างไปแถวดอกไม้นี่เด้
ไปชมสวนบ่
เออ แล้วก็ร้องไปนำ แล้วก็คือ โอ้ย คือว่าถ่ายมิวสิกเลย
มิวสิกฉันต้องอยู่ทุ่งนานี่เธอ
เออ ก็นี่ก็สมมุติเอาอยู่ในสวนดอกไม้นี่ก็ได้ เร็วๆ
คือแบบว่าขาวบ่
บ่ มาเลย แล้วก็รำม่วนๆ เร็วๆ
ยังจำได้สนะ ขอบใจทุกแรงเชียร์
เร็วๆ คนกำลังกายมาแล้ว แล้วก็ฮ้องดังๆ เด้อ คนมาแล้วก็ เอาเร็ว
ๆ สิว่าทางนี้บ่
มาทางใดก็มาแล้วเด้ ฮ้องมานี่
ลากราบงามงาม
<laughs> แล้วก็สิพารถล้ม
จะพารถล้มเลยล่ะเด้อ ตื่น กำลังซ้อมเพลงอยู่จ้า
ตื่นเสียงแม่ใหญ่แล้วก็พารถล้ม เออครับ
ลากราบงามงาม แฟนผู้ฟังทุกทุกท่าน
แล้วก็เดินไปชมสวน
เชียร์น้องอยู่คือเก่า และเจ๊เจี๊ยบมาบอกข่าว
คนคือบ่ไกลทางมัน
หมดคัน หมดคัน
หมดกัดนักร้อง
โอ้ย หาอยู่บ่ดีบ่แซ่บ มาได้เลยแหละ
คันได้ว่าเฒ่าแล้วเป็นหยังจะบ่เบิ่งนะ คุยหมดคันก็ได้
อ้าว
ผู้ทางผู้มันบ่ได้มี ทางผีมันบ่ได้มี เร็วๆ มันบ่งามอยู่ในหั่นนั่น นี่นี่นี่ มามามา ฉันสิพามา เขามาเหยียบควายมันให้เนาะพี่น้องเอ้ยนี่
บ่ได้เหยียบอยู่นี่ นี่
มันเป็นสัญญาณเตือนว่าฝนฟ้าคะนองกระจาย ฝนสิตก
นี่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 
โอ้ย สิมาถ่ายหมดดิบอก เฮ้ย
มันมีแต่มด
บ่มีดอก เธอก็โตกินมดอยู่บ่แม่นติ เอายืนอยู่นี่แหละ สิงอยู่ในต้นไม้นะ ถ่ายรูป <laughs> ฉันอย่าคือแบบว่าอันรุ่นเก่าได้ไปนั่งถ่ายรูป
เออ แต่
สมัยไปกรุงเทพฯเลยก็
ต้องมีอันดอกไม้เด้อค่ะ คันบ่มีดอกไม้ก็บ่ถ่ายเด้อ
ค่ะ แล้วก็นั่งยองๆ นั่นนี่นะบ่คะ
อยู่แถวอันสวนอันจตุจักร
เหรอคะ
เออ แล้วก็นั่ง
ฉันเคยไปครั้งหนึ่งแต่ฉันไม่เคยถ่ายรูป
แล้วก็นั่งถ่าย
เหรอ
ต้องใกล้ดอกไม้แบบนี้เด้อ
อย่างเธอต้องไปถ่ายในบ้านผีสิงนะหญิง มือคำขี้งัว
โอ้ย ขี้งัวได้นี่
สวยอยู่ได้หญิง คืออยู่ได้
บ่
เอามุมใหม่แน่ เอามุมใหม่
มุมแบบมุมนี้บ่ ว่าขี้งัวน่ะ
โอ้ย เออ อยู่ในต้นแถวต้นก็คล้ายๆ กระบองเพชรไปนั่นน่ะล่ะ ฮ้องนะแม่เพลงนะ <laughs> แล้วเป็นนายครูได้หั่นน่ะ
นายครูหยัง
ครูเวทเฮ้ย
ไปอยู่คูเวต
เอาละสิเก้า
เป็นเด็กอะไรพี่เอ๋ย
เราสอนฉันตั้งแต่ฉันอยู่ ป.5 พุ้นนะเนี่ย แต่เราเกษียณแล้ว
เอ้ย กับใครหรือยัง
แล้วสิได้ซ้อมบ่ล่ะเพลงเธอน่ะ
ซ้อม
ซ้อม
เบิ่งหยังนะ
เอาร้องนะแม่ เราอยากฟังเพลงเธอเลย
อยากฟังเพลงข่อยบ่ ข่อยสิร้องให้ฟังน่ะนะ เดี๋ยวเบิ่งข่อยน่ะ
นี่รถให้แล้วฮ้องดัง
ๆ สิร้องเพลงให้ฟังบ่
เอานั่งลงก็ได้
528 268
นั่งลง นั่งถ่าย คือนั่งถ่ายรูปนะ คนจังบ่เห็นเฮา <laughs> เธอคิดว่าเด้ ป้ายข้างหลังก็จำหน่ายหวย หวยอิหยัง หวยตำราฝัน
หวยออนไลน์
ค่ะ เอาพรวนดินให้แน่
โอ้ย
อีหยังอีกแหละ ได้ก่อยเนาะ จักสิว่าเนาะได้แล้ว ความโง่นะ
มีหนามเลยเธอ
แล้วไปแซะมันเห็นหยังล่ะ ไปเบียดไปแซะมันเห็นหยัง
ก็คิดว่ามันบ่มีอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นว่าต้นอิหยังสาวน้อยปะแป้งน่ะมันมีพิษเหรอ
อันนี้นะ
บ่ได้นั่น ด่างๆ นะ
นี่ นี่
แม่นบ่
มันไม่ผิดบ่
เขาว่านะ เห็นเขาอันนั้นลงแต่ในเฟซดอก อ่ะ ฮ้องนะแม่เพลงน่ะ
อ้าย อ้าย ไปใส่อ้าย
ไปใส่ก็เรื่องของกู
ก็บ่ได้อยากฮู้ได้ล่ะ
อ้าว ถามหาบิดรมารดาเธอหยังซั่น
เว้าซื่อ
อุงอังสิได้ร้องบ่เพลงได้ร้องนะแม่
เธอ
ว่า
ผู้ชายมาอีกแล้วพุ้นน่ะ
เอาแซวดู เธอกล้าแซวเขาบ่
บ่าวน้อย
เธอ เออ แซวดู น้อยส่ำใด
บ่าวน้อยไปแล้ว
น้อยก็น้อยอีหลี
ฮาเชย
บ่แม่น
ฮาเชย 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 อยากรู้จังเลยละใครเอ่ย
สูจะแนมมาได้สู
ไม่จา
แล้วสูรถล้มได้
เพลงตัวเองฉันก็ร้องบ่ได้ ฉันก็เลยร้องของเขา
ไม่มีเวียกมีงานเนาะ ค่ำมืดตื่นตากันยังขึ้นมาเล่นอยู่ค่ะวะ มื้ออื่นอย่าลืมตื่นแต่เช้านะ เฒ่า
เออ
ไปตลาดนะ เอาไหม เอาไหม เอาไหม
บ่
เอานะแม่
มันบ่รอ
ผัวเขาทั้งนั้นนะหญิง มีแต่
ผัวเขา
มีแต่โพเขาได้อันนั้นก็ได้
ขอเป็นผู้บ่าวได้บ่ เมียอ้ายมาพ้อ
ค่ะ
น้องกะสิขอเป็นรอง
เรื่องของเรื่องนี่ขึ้นมานี่อยากมาหาตาแซวผู้บ่าวแคมทางนี่นะ
ใกล้ทางเด้
โอ้ย เธอ บางเนี้ยผู้ใดไปเอารถเฮามาขี่แล้วล้างไว้ดิบดี เพิ่นเอามาขี่เล่นอีกแล้ว กันยังว่ามันเปื้อน กันยังว่ามันเปื้อน
จะบอกนะคะว่าบ่าวมิ่ง
บะ
บ่นะจ๊ะ บ่จ้ะ บ่จ้ะ
ข่อยบอกว่าอย่าฟ้าวเอามาขี่ทางมันเปื้อน
ป้าหยัง
ไผล่ะ คือบีบแตรใส่เฮาผู้ใด
จัก
เอ้า รถฉันน่ะเอาไปขี่เล่นเสยอยู่
เลยจากบีบแตรใส่ฉัน
ป้ายรถเพิ่นก็เหาะ เหาะ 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 คือบ่ได้ดีแท้
ละกราบงามงาม
กราบใส่ขี้งัวน่ะงามๆ
ทุกทุกท่าน ที่เชียร์น้องอยู่คือกะ
ทางพี่กล้องอยู่พี่ <laughs> ลงทีบ ลงทีบจะมามาลา
ละเจ๊เจ็บมาบอกข่าว
บอกข่าวหยังเนาะ สิแจกข่าวหาเจ้าของบ่
จากทุกท่าน
ข่าวหยังคะ
เชียร์เอาไว้แน่หนึ่งคน เออ
โยกย้ายยับย่างในกว่า เฮ้ย
ว้าย มันบ่ทันได้ฮอดอันนั้น ก้นก็สิให้ยืนป้อนแล้วบ่
เอ้า ซ้อมตอนนี้หากระดูกเข้าหม้อนี่สิบ่ได้บ่เพลงนี้นะ
ไฟฟ้ายังแจ้งสว่างดอกสดใส ขอแรงเชียร์แรงใจ อย่าสุนีเลยเด้อจ้า
ค่ะ เอาเต้นนำเลยเด้อ
สาวบ้านนาชื่อเจี๊ยบที่คนรู้จัก ร้องรำด้วยใจให้รัก ฝากแฟนนั้นจงเมตตา อยู่บ้านนอกอยู่กับท้องไร่ท้องนา ขอแฟนนั้นจงเมตตา
เลิศค่ะ รถมาแล้ว แห้งๆ แห้งๆ รถมาแล้ว เร็ว
ๆ ถ้าเจี๊ยบดังได้จะไม่ลืมแฟนๆ ทุกท่าน ที่ช่วยกันดัน เป็นโดโบร่วมใจทุกคน ให้แรงเชียร์แรงใจ ไม่อยากท้องฟ้ามืดมน เจ๊เจี๊ยบขอบคุณทุกคนที่รักเจ๊
ค่ะ เออ ออกสินนำ ออกสินนำ
ยังจำได้สนะ ขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่าน ยังจำได้สนะ ขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่าน โปรดสงสารสาวนาผู้น้อย คอยเจ้าอย่างนี้ ทุกมื้อนี้คอยแต่แรงใจ ถึงสิดนปานใดก็คอยเชียร์ในเด้อจ้า สาวบ้านป่าทุ่งนาขาดอน
เลิศ
กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลใจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แตกตื่นมาแล้ว
แฟนช่วยเชียร์ทุกกำลังใจ
ใกล้แล้ว ใกล้จะจบแล้ว
จากนี้ต่อไปเจ๊เจี๊ยบจะไม่ลืมพระคุณ
จะจบแล้ว เร็วๆ
คุณแฟนเหลือล้น คุณแฟนแฟนเหลือล้น
เดี๋ยวสิซื้อน้ำปั่นให้กินดอก คันน้องจบ ค้างอีกแล้ว อ้าย
ยังจำได้สุนะ ขอบใจทุกแรงเชียร์
โอ้ย ก็ยังว่าล้างรถไว้นะ
ขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกการ โปรดสงสารสาวนาผู้น้อย ก้อยเจ้าอย่าหามี ทุกมื้อนี้ก้อยแต่ทั้งใจถึงพี่ล้นไปได้ก็ซอยเชียร์ในเด้อจ้า สาวบ้านป่าทุ่งนาคาดอน กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยดลใจ
มันบ่วนมาอันเก่าเลยบ่หญิง
โอ้ย
อีหยังล่ะ อีหยังล่ะ จักดอกจักดอกอีกเลย เฮ็ดคือว่าเพิ่นน่ะน่ารักอีหลีนี่ ฮ้ายจักดอกจักดอกอยู่เว้ย
อ่ะ บ่ได้ก็ลืมแต่หม่องเก่านี่
<laughs> ฉันว่าซ้อมแต่นี่หากระดูกขมอยิงแข้วก็บ่เละบ่ได้ได้หรอกค่ะ
อ่ะ หม่องได้ก็ลืมแต่หม่องเก่า
อ่ะ เข้ามาซะ ฉันว่าเธออะ มันเธอว่าเธอฮ้อน
ผู้บ่าวมาอีกแล้ว
เอาอีกเลย
ผู้บ่าวมาอีกแล้ว
แม่นตายอีหยังล่ะเข้ามา ว้าย มดมาตึกเฮือนฉันเบิดเลยนี่ หมากลำไยนี่ ฮ้องก็บ่ได้กินบ่ บ่มีขาย
บ่จ้า
นางอยากกิน นางว่า อยากกินตรงกินตามค่ำมืดเลย แม่ค้ายังไปปากซอง
แม่ค้าก็ยังไปปากซอง ทางกะคือหยังก็ยังไปเนาะ สิมาฮอดจักโมงจักยาม
บัดนั่นแหละ ก็จังว่าบัดนั้นเธอยังอยากไป
โอ้ย
ก็อด ไม่ต้องกิน
อารมณ์เสียเด้
ไม่ต้องกิน
อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
แล้วฉันสิป่นอัน ป่นเขียดจะนาสู่กินดอก มื้อแลงพี่น้อง
หาแนวแต่แนวบ่เคยกินนะ
เอ้า อาหารพิสดารเนาะ ป่นเขียดจะนาพี่น้องคะ มื้อแลงสิป่นเขียดจะนา
ป่นแม่เป้งให้กินซะ
กินบ่ล่ะ เอาเป็นว่าค่ำนี้สิป่นเขียดจะนานี่แหละสู่เจ๊เจี๊ยบกินค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละค่ะ นางก็ซ้อมเพลงมาแล้วแท้แถดดูกะ จักยามใดสิได้สิคล่องจักเทื่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้า
ค่ะ
ซอยดันหน่อยนะจ้า เอาไม้เสียบขึ้นรถนะจ้า มันบ่ขึ้นกับไม้เสียบขึ้นรถนะจ้า
เอาไม้คาลาวบ่ ไม้คาลาวเสียบดากนางขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็
ติดตามให้จ้า
ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ